หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ยุทธการลบแผนที่ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่หก ตอนจบ เสียงอาก้าของเหล่าผกคที่ดังออกมาจากบ้านในระยะแรกนั้นบัดนี้ได้เงียบหายไปจนหมดสิ้นแล้ว ไอ้พวกผกคมันหายไปไหนวะ พันตำรวจตรีประวิตรรำพึงอยู่คนเดียวสายตากลาดสายมองหาเหยื่อสังหารที่แกต้องการใต้ถุนเรือนผู้ใหญ่บ้านคือจุดที่อยู่เดิมของมันและตอนนี้พวกมันหายไปไหนหมดมือแกไวเท่าความคิด เอ็ม ยี่สิบหก ที่เอวสองสามลูกถูกปลดออกมาแล้วกัดฟันสลักแล้วดึงอย่างแรงร่างกายที่เกร็งไปทุกส่วนกล้ามเนื้อช่วยเหวี่ยงระเบิดสังหารลูกนั้นละลิ้วในระยะกว่าหกสิบเมตรกลิ้งต่อเข้าใต้ถุนเรือนผู้ใหญ่บ้านตรงตามเป้าหมายที่แกต้องการพอดิบพอดี ระเบิดไม่มีชีวิตและจิตใจใครสั่งให้มันระเบิดมันก็ระเบิดแม้แต่ระเบิดใส่เจ้าของก็ตามมันยังคงซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของมันเสมอดังนั้น เอ็ม ยี่สิบหก ทั้งสามลูกจากมือพันตำรวจตรีประวิตรซึ่งบัดนี้มัจจุราชได้เข้าสิงสู่อยู่ในกายแกเต็มที่แล้วช่วยให้หมากแตกทั้งสามลูกระเบิดตัวเองที่ใต้ถุนบ้านทั้งหมด ประกายไฟจากระเบิดกลุ่มควันสีดำผสมกับเศษดินเศษไม้จับตัวอยู่ใต้ถุนเรือนบ้านทั้งหลังมีอาการโซนเซเหมือนจะล้มคลืนลงมาคล้ายต้องมือยักษ์มหากาฬ เฮ้ยบุกเข้ายึดบ้านให้ผู้ใหญ่บ้านก่อน เสียงพันตำรวจตรีประวิตรตะโกนสั่งลูกน้องที่อยู่ข้างๆแล้วตัวแกก็ออกนำหน้าทันทีในกลุ่มนั้นกว่าสิบคนก็ลุกด่าหน้าตามทันทีและแล้วพันตำรวจตรีประวิตรก็ต้องถึงกับสะอึก เสียงอาก้าที่ว่าเงียบหายไปนั้นบัดนี้มันปรากฏโฉมออกมาอีกแล้วเป็นการยิงแบบชุดยาวจนหมดแม็กตชดสี่คนล้มกลิ้งด้วยแรงดันกระสุนอากาดับชีพทันทีตัวพันตำรวจตรีประวิตรแม้จะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่กลับรอดได้อย่างหวุดหวิดที่สุดแกต้องล้มตัวเองแล้วกลิ้งต่อเข้าหาที่กำบังซึ่งก็ไม่ค่อยจะมีนักในบริเวณนั้นทันที ยิงสวนเข้าไปสิวะปล่อยมันไว้ทำไมไม่มีอาการขวัญเสียแม้แต่น้อยจากพันตำรวจตรีหัวเห็ดคนนั้นเหลือระยะอีกเกือบสามสิบเมตรจะถึงบ้านผู้ใหญ่อยู่แล้วทางซ้ายมึงยิงให้หนักกูจะเข้ายึดเองพันตำรวจตรีประวิตรตะโกนสั่งพวกทางปีกซ้ายต่ออีกอากาของผกคก็ตอบโต้ออกมาอีกที่หมายคือร่างของพันตำรวจตรีคนสั่งการนั้น เอช เค สามสิบสาม จากมือของฝ่ายตชดสวนออกไปทันทีพันตำรวจตรีประวิตรดูเหมือนจะรู้ว่าตัวเองเป็นเป้าหมายหลักจึงต้องกลิ้งตัวอย่างรวดเร็วจนได้ขอนไม้ในลานบ้านเป็นที่กำบังเคียงคู่กับตชดลูกน้องสองคนที่หมอบอยู่ก่อนแล้วเอาไงดีครับสารวัตรลูกน้องถามลูกพี่ใจเย็นไว้เดี๋ยวกระสุนมันก็หมดแต่เราจะแย่สิครับเสร็จไปแล้วสี่เออนะกูเห็นแล้วสารวัตรพันตำรวจตรีประวิตรมองกลาดไปทั่วบริเวณเพื่อที่จะหาที่กำบังสำหรับการลุกคืบหน้าขึ้นไปอีกแล้วแกก็ออกคำสั่งทันที มึงคอยปักหลักอยู่ตรงนี้คอยยิงคุ้มกันให้ดีเดี๋ยวกูจะออกไปทางต้นไม้ต้นโน้นต้องตีทางด้านข้างของมันตชดลูกน้องมองไปทางที่หัวหน้าชี้ระยะเกือบหกสิบเมตรมันดูอันตรายเกินไป ผมเองดีกว่าครับไม่ต้องแบบนี้มันต้องมือกู ดูเหมือนเกมนี้คือเกมโปรดของพันตำรวจตรีใจหินเสียเหลือเกินแม้ลูกน้องจะเสียสละทำแทนให้แต่แกก็ไม่ยอมนับว่าลักษณะผู้นำของแกเพียบพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามึงเริ่มยิงพันตำรวจตรีประวิตรสั่งลูกน้องให้เริ่มยิงตรึงแล้วตัวแกก็ออกชาร์จทันทีที่หมายกำบังข้างหน้าระยะหกสิบเมตรแกวิ่งออกไปได้ไม่ถึงสิบก้าว อาก้าจากมือผกคระดมยิงมาที่ร่างของแกทันทีเป็นการยิงออกมาในขณะที่ฝ่ายตชดยิงตรึงไว้นั่นเองพันตำรวจตรีคนดวงแข็งรอดได้อีกราวปาฏิหาริย์แม้ว่าดินที่อยู่ข้างร่างแกกระจายฟุ้งไล่ตามตัวแกที่ล้มกลิ้งต่อไป ใครจะคาดคิดเราว่าไอ้ผกคมันก็ใจเด็ดเหมือนกัน มันตะโกนลั่นบ้านเราออกวิ่งเต็มที่มาที่กลางลานบ้านอาก้าในมือประทับที่สะโพกหันลำกล้องประจันไปทางร่างพันตำรวจตรีประวิตรที่กำลังกลิ้งต่อยังไม่คิดชีวิตก่อนที่กระสุนอาก้าในมือไอ้ผกคจะได้สำแดงเดช เอช เค สามสิบสาม ในมือของตชดกว่าสิบกระบอกปล่อยกระสุนออกไปพร้อมกันเป้าหมายคือร่างไอ้ผกคใจเด็ดที่ยืนประทับยิงอยู่กลางลานบ้านนั้นกระสุนอาก้าลั่นออกมาได้สองสามนัดคงเป็นเพราะแรงกระตุกเกร็งของคนที่ถือที่ได้รับความเจ็บปวดจากกระสุน เอช เค เกือบร้อยนัดแต่วิถีกระสุนอาก้ากระบอกนั้นพุ่งขึ้นท้องฟ้าเพราะอาการผงะเซของคนถือ พันตำรวจตรีประวิตรไม่มีโอกาสได้เห็นภาพตอนนั้นเพราะแกมัวแต่กลิ้งอยู่มันเป็นภาพของชายชาตินักสู้ถ้าตัดคำว่าชาตินิยมหรือลัทธินิยมออกจากความคิดแล้วช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจมากที่สุดของคนที่มีความเป็นนักรบมันเป็นการยอมตายครั้งสุดท้ายแต่ก่อนตายขอให้ได้สร้างความสูญเสียให้แก่ศัตรูเสียก่อนการปักหลักกบดานนิ่งของผกคที่ใต้ถุนบ้านเป็นการรอคอยแบบเสือลำบากเมื่อรู้ตัวว่าเข้าหาเหยื่อไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีเก็บตัวเงียบรอให้เหยื่อเป็นผู้เข้ามาหาเองทั้งที่รู้ว่าตัวเองจะต้องตายแต่ก็ยังมีความหวังมันเป็นความหวังสุดท้ายก่อนตายหากว่าตชดมีกำลังไม่มากเท่านี้เชื่อว่าความหวังของมันต้องสำเร็จผลการเสี่ยงตายและการรอคอยของมันจะต้องคุ้มค่าพันตำรวจตรีประวิตรหัวหน้าตชดจะต้องได้รับบทเรียนที่คุ้มค่าที่สุด ทันทีที่ชีวิตไอ้ผกคใจเด็ดจบสิ้นลงเสียง เอช เค ในมือของตชดก็หยุดลงเสียงอาก้าที่ใต้ถุนเรือนก็พลันสงบลงไปด้วยพันตำรวจตรีประวิตรลุกขึ้นได้แล้วออกวิ่งต่อเข้าที่กำบังทันที เสียงปืนจากอีกสองด้านที่ตรงข้ามยังคงดังอยู่ตลอดระยะเวลาทั้งเสียง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม ยี่สิบหก ที่ควบคู่กับการวิ่งหนีแบบกระเซาะกระเซิงของชาวบ้านเริ่มลดน้อยลงแต่เปลวไฟที่กำลังเผาผลาญบ้านเรือนกลับรุนแรงขึ้นอีก ความร้อนจากเปลวไฟช่วยให้เหงื่อของพวกตชดไหลโซมออกมาทั่วใบหน้าแสงจากไฟช่วยส่องให้ใบหน้านั้นเกรียมและเหี้ยมขึ้นไปอีกแววตาที่จ้องเขม็งมองหาเหยื่อสังหารใบหน้าที่ไม่มีริ้วรอยรอยยิ้มมันเป็นใบหน้าของฆาตกรแท้ๆก้นบึ้งแห่งหัวใจเขากำลังมีความสุขความสุขที่ได้สังหารคนคนที่ไม่มีทางสู้การต่อสู้ที่ได้กระทำและถูกกระทำของคนฝ่ายเดียว ไม่มีคำสั่งให้หยุดยิงหรือถอนตัวจากพันตำรวจตรีประวิตรไม่มีแม้แต่วี่แวว เฮ้ยเผาบ้านผู้ใหญ่สิวะ พันตำรวจตรีประวิตรตะโกนมาทางลูกน้องที่แกเพิ่งจะพาออกไปเมื่อครู่ตชดคนหนึ่งในสองนั้นพาออกจากที่กำบังทันทีที่หมายคือตะเกียงเจ้าพายุที่แขวนอยู่ชานเรือนนั่นเมื่อคว้าสิ่งที่ต้องการได้แล้วก็วิ่งต่อขึ้นบนเรือนผู้ใหญ่บ้านทันที ประตูบ้านเปิดอาอยู่เหมือนจะรอรับแขกไม่ได้รับเชิญด้วยความย่ามใจและคะนองมือตชดคนนั้นไม่ได้ระวังตัว เสียงลูกซองแฝดสองนัดซ้อนดังออกมาจากในเรือนกระสุนขนาดสิบสองเมตรปะทะเข้ากลางอกพอดีตชดคนนั้นร้องได้คำเดียวก็ต้องกลายเป็นผีเฝ้าเรือนผู้ใหญ่บ้าน ตะเกียงเจ้าพายุดวงนั้นหลุดจากมือหล่นลงพื้นแรงระเบิดของตะเกียงช่วยให้น้ำมันไหลออกมาก็กลายเป็นการเผาบ้านไปในตัวก็คุ้มกับชีวิตตชดหนึ่งคนกับการเผาบ้านผู้ใหญ่บ้านหนึ่งหลังระดับผู้ใหญ่บ้านจะตายทั้งทีมันก็ควรจะมีศักดิ์ศรีบ้างตชดที่อยู่ข้างล่างถึงกับตะลึงตาค้างเพราะไม่นึกเลยว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นได้ไม่มีใครรู้ว่าบนเรือนผู้ใหญ่บ้านยังจะมีใครอีกเท่าที่รู้ก็มีผู้ใหญ่แล้วครอบครัวแกล่ะมันก็ควรจะอยู่ด้วยกัน ขณะที่ไฟกำลังลามเลียจากพื้นบ้านไปถึงฝาบ้านของผู้ใหญ่บ้านนั้นธรรมดาอยู่เองที่ทุกคนจะต้องรักชีวิตของตนเมียกับลูกผู้ใหญ่บ้านโดดออกมาจากหน้าต่างทางด้านหลังบ้านชนิดไม่กลัวแข้งขาหักแล้วตัวของผู้ใหญ่บ้านกลับมาปรากฏที่ประตูหน้าบ้านไฟที่กำลังโหมอยู่นั้นไม่ได้สร้างความเกรงกลัวอันใดแก่คนที่ยอมตายแล้ว ขึ้นมาสิวะมาเอาชีวิตกู ปากแกตะโกนจนสุดเสียงแล้วลูกซองแฝดกระบอกนั้นก็แผดเสียงปล่อยกระสุนออกมาจบสิ้นกันทีชีวิตนี้ เอช เค ในมือตชดเก็บชีวิตแกเรียบร้อยไปแล้วพร้อมทั้งลูกและเมียที่กระโดดออกมาก็ไม่มีทางรอดเงื้อมมือของคนที่กำลังบ้าคลั่งไปได้ ไฟที่โหมแรงเท่าใดพวกล่าสังหารก็ยิ่งสงสารพวกชาวบ้านมากเท่านั้นแต่หมดปัญญาที่จะช่วยเหลือได้จนปัญญาจริงๆ เสียงกระสุนชุดที่สังหารผู้ใหญ่บ้านและลูกเมียเป็นชุดสุดท้ายของยุทธการลบแผนที่คงเหลือแต่เสียงไฟกินเชื้อของมันเท่านั้นที่ควบคู่กับการรอคอยของเหล่าตชดที่จะเข้าเคลียร์พื้นที่หลังเหตุการณ์สงบ